ก็คือการเคี่ยวน้ำมันสีผึ้ง เป็นบทสวดของคัมภีร์กาฬสินธุ์ เป็นหมอธรรมของปู่ตุ่น งานไหว้ครูขอนแก่น ที่หน้าอาสมที่จะเปิดใหม่ ก็คือเป็นบทสวดพุทธคุณ สวดแบบโบราณโบราณ เป็นแบบฤๅษี ก็คือการสวด เราได้มาร่วมในพุทธาภิเษก ของบรรดาหลวงปู่นาพจน์
Cittaṃ pantaṃ puriso hatthayaṃ pantaṃ puriso cittaṃ pantaṃ puriso ciraṃ pantaṃ puriso iti pantaṃ puriso ehi mama cicerune
ก็มี รับรู้
Namo buddhāya. Cittaṃ pantaṃ puriso hatthayaṃ pantaṃ puriso cittaṃ pantaṃ puriso ciraṃ pantaṃ puriso iti pantaṃ puriso
ที่เป็นแบบฤๅษีป่าฤๅษีดงของระบบปู่
Cittaṃ pantaṃ puriso hatthayaṃ pantaṃ puriso
แบบโบราณโบราณ
puriso ciraṃ pantaṃ
ก็คือบทสวดกันเคี่ยวน้ำมันพราย เคี่ยวสีผึ้ง ก็คือการได้ร่วมบุญร่วมกุศล การทำพิธี ณ ขอนแก่น อาสมปู่ตุ่น ก็คือเป็นระบบ ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งโควิดก็ลำบากหน่อย เพราะว่าก็ยังดีก็มาถ่ายทอดให้ทุกคนดูเพื่อบุญทานบารมี ศีลบารมี เดชบารมี อภินิหารบารมีกันทุกผู้ทุกนาม ก็คือการบทสวด ก็คือการสวด ก็คือการนั่งอธิษฐานจิตของครูบาครูปู่ฤๅษีทั้งหลายนะ ก็คือเป็นบทสวดกันของพวกฤๅษี ก็มีพวกบรรดา เช่น โมคคัลลาปู่จร โมคคัลลา ที่เป็นแบบหลานฤๅษีทั้งหลาย ก็ปู่น้อยก็นั่งอยู่ ก็เป็นบทสวดสืบสานตำนานโบราณ ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะ เพราะแต่ก่อนก็ต้องนั่งสวดในป่าช้าในป่า เคี่ยวสีผึ้งน้ำมันพราย สีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน 108 เป็นพุทธคุณ เป็นมหาเมตตาไว้ค้าขาย ติดตัวค้าขายดี เป็นบุญญาฤทธิ์ เป็นบุญญาเดช เป็นอิทธิฤทธิ์ เป็นบุญทานบารมี ศีลบารมี และเดชบารมี อภินิหารบารมีให้บังเกิด เกิดมหาโชคลาภ เพราะการจะสวดแต่ละบทแต่ละอย่างก็ยาก ตอนนี้ก็ฤๅษีก็อธิษฐานจิต แผ่เมตตา แผ่บุญทานบารมี ศีลบารมี เดชบารมี อภินิหารบารมีกันอยู่ ก็เป็นการ หน้าทำพิธี จะมีเหล่าฤๅษีกันร่วมกันเยอะๆ ปู่ก็ขอบอกนะ ก็ปู่ก็เป็นคลิปที่ 2 ที่ 3 ที่ปู่ถ่ายวันนี้ บางทีก็สะดุดตกมั่ง ก็สาธุบุญทานบารมี ศีลบารมี เดชบารมี กับทุกๆ นานที่เข้ามาชมปู่ สาธุด้วยบุญทานบารมีเนาะ ปู่ก็บอกให้โชคดีกันทุกผู้ทุกนาม สาธุ